ซุปตาร์ตัวแม่เงินเหลือใช้รีโนเวทคฤหาสน์หรูที่ซื้อมาเกือบ 2,000 ล้าน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 มีรายงานว่าดีว่าสาวเสียงทรงพลัง อเดล นักร้องสาวจากอังกฤษได้ควักเงินซื้อคฤหาสน์หรูในเบเวอร์ลี่ฮิลล์แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา มูลค่าเกือบ 2,000 ล้านบาทท่ามกลางวิวทิวทัศน์สวยอลังการแสนล้าน ล่าสุดผ่าไปเพียง1 ปีอเดลก็ตัดสินใจรีโนเวทบ้านหลังนี้ใหม่แทบทั้งหมดแต่ยังคงส่วนสระน้ำหน้าบ้าน และรูปปั้นไว้งานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าหลังรีโนเวทจะสวยอลังการน่าอยู่ขนาดไหน แต่เห็นแค่นี้ก็ดูหรูหราสมฐานะตัวมัมตัวแม่ ทั้งนี้คฤหาสน์หรูหลังนี้ก่อนจะมาตกอยู่ในมือของอเดลเคยเป็นของพระเอกรุ่นใหญ่อย่างซิลเวสเตอร์ สตอลโลน ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน นั่นเอง